คุณผู้ชมคะคิดได้ไทยทำผลงานสร้างสรรค์ฝีมือคนไทยวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนโปลิเทคนิคลานาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะดิฉันมาพร้อมกับเจ้านี่ค่ะแหมคุณผู้ชมอาจจะดูกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะว่ามันคืออะไรเพราะว่าขนาดมันนั้นเล็กจิ๋วเหลือเกินค่ะเข้ามาดูกันใกล้ๆค่ะนี่คือหลอดไฟ LED นั่นเองนะคะซึ่งนักศึกษาจากที่นี่ค่ะเขาก็ได้นำหลอดไฟ LED นี้มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของซึ่งต้องบอกว่าอยู่ใกล้ตัวเราเหลือเกินนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ
ไฟฉาย LED อันเล็กที่วางขายทั่วไปนี่แหละค่ะคือแรงบันดาลใจให้นักศึกษาคิดต่อยอดประดิษฐ์โคมไฟ LED ใช้แทนหลอดฟลูออเรสเซนซ์ลงมือทำด้วยการติดหลอด LED เข้ากับโคมรีเฟล็กซ์วางระยะห่างตามที่คำนวณต่อฟิวส์และสวิตช์ประกอบวงจรทั้งหมดเข้าด้วยกันโคม LED นี้ใช้แรงดันแค่ 24 โวลต์เท่านั้นค่ะขณะที่หลอดฟลูออเรสเซนซ์ใช้แรงดัน 220 โวลต์ดังนั้น LED จึงประหยัดพลังงานมากกว่า 73%
คุณผู้ชมคะเราจะมาทดสอบกันนะคะว่าที่น้องเขาบอกว่าสิ่งประดิษฐ์ของเขาเนี่ยหลอดไฟ LED ประหยัดพลังงานมากกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นั้นจะต่างกันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวลองเปิดดูกันเลยค่ะ หลอด LED นะคะตอนนี้ใช้กระแสไฟอยู่ที่ 0.034 แอมป์ค่ะ หลังจากดูค่ากระแสไฟของหลอด LED แล้วนะคะทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันบ้างค่ะว่าโคมแบบเก่าที่ใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะจะมีค่ากระแสไฟเท่าไหร่เดี๋ยวน้องเสียบให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะไฟก็จะติดขึ้นมาค่ะแล้วเราก็จะมาอ่านค่าตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะคะค่าของการใช้กระแสไฟตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ 0.405 แอมป์นะคะซึ่งจากนักศึกษาที่เคยได้คำนวณกันแล้วคร่าวๆก็จะต่างกันมากถึง 11 เท่าทีเดียวค่ะ
แนวคิดนี้ถือเป็นการประหยัดพลังงานทั้งทางตรงและทางอ้อม
เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างหลอดฟลูออเรสเซนต์กับหลอด LED แล้ว อายุการใช้งานของหลอด LED จะมากกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ประมาณ 80,000 กว่าชั่วโมงครับ
หลอด LED นะครับ จะมีความร้อนน้อยกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ทำให้ เวลาเราไปติดตั้งในห้องโถงใช่ไหมครับ จะทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานน้อยลงนะครับ
จัดเป็นสิ่งประดิษฐ์ใกล้ตัวที่เข้ากับยุครณรงค์การลดโลกร้อนค่ะ